กันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันใน ไอ ดี นี้อีกแล้วนะ ที่จริงผมก็อุตส่าห์เก็บเพชรได้สองร้อยยี่สิบสองนะ คือแบบว่า <laughs> ผมอยากได้เลลี่อ่ะหนึ่งตัวตัวสุดท้ายอ่ะนะครับ จะเป็นตัว legend ด้วยนะ เนี่ยผมอยากได้ตัวสุดท้ายอ่ะ แล้วผมจะได้ไปทำซับดำด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เนี่ยครับ เป็น Defender โลกใหม่ครับผม คือแท็กของผมเนี่ยที่ผมต้องการคือมีโลกใหม่กับ แท็กอะไรก็ได้อีกอันนึงครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยค่อยมาเฉลี่ยกันให้มันได้สักแท็กหนึ่งครบๆแค่นั้นเลยครับ คือที่ผมอยากได้ ตอนนี้ที่ผมทำเนี่ยมันจะมีสีดำอยู่ทั้งหมดห้าตัวนะครับ ผมก็อยากได้เลลี่เนี่ยเพราะว่าผมจะทำนะ แล้วเวลาที่เราเอาไปเล่นเนี่ยมันก็จะได้ ได้เศษหกเศษด้วยนะครับ นี่นะ หกเศษต่อสัปดาห์ เนี่ย ผมได้ครั้งละสามซึ่งมันน้อยนะ ผมก็เลยมองว่าเออ ยังไงผมก็จะทำบูสตันอยู่แล้วอ่ะ ผมก็เลยมองว่าเออ อยากได้สักตัว ตัวสุดท้ายอะนะครับ เนี่ยผมก็เลยว่าเออจะมาเปิดตู้นี้นะ เพราะว่าเรทการออกมันก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็คือเรท regen ปกตินั่นแหละนะ ผมก็เลยว่าจะวัดดวงอ่ะ ขอแค่ตัวเดียวเลยอ่ะ ได้คือหยุด ถ้าไม่ได้ผมอาจจะต้องยัดเศษ โอ้โห ดำล้วน สายเข้าพอดีนะครับ ผมก็เลยตัดมาตอนที่เปิดแล้วแล้วกันนะครับ ไป ออกเถอะเดลี่ โอ้โห เจ๊งว่ะ โห ต้องเปิดไปถึงการันตีแล้วมั้งเนี่ย สี่ดาวอ่ะ โห ถ้าเดลี่มาเนี่ยผมก็จบแล้วนะเนี่ย น่าถ่ายโอนธาตุมืดนะ กับธาตุสว่าง เฮ้ย มาแล้ว เฮ้ย มา มาเนี่ยผมหยุดเลยนะเนี่ย เฮ้ย หยุดเปล่าวะ เดี๋ยวดูคิดก่อน เฮ้ย ไม่บอกอยากโอนเด้งเลย เฮ้ย ขอเลยวะ นี่มันการันตีนี่หว่า สวย ได้แล้วเลลี่ เบิ้ลมะ เบิ้ลทำไมล่ะ ว่าผมครบละ ผมได้เลลี่ของดาวของคุ้มละ โอเคละ ตั้งแต่อีกห้าสิบเพชรผมได้แค่ธาตุสว่างเลยนะ อืม เอาดีป่าวะ แต่มาถึงขนาดนี้แล้ววะ มันก็ต้องเอาป่าวะ เพราะว่ามันได้ธาตุสว่างอันนี้ได้แต่ ธาตุสว่างอ่ะเอาเถอะ ได้เหรียญสองเหรียญ ไม่ต้องมีละ คุ้มแล้วเมื่อกี้ เอ้ย นึกว่าอะไร <laughs> โอเคได้สองเหรียญ แล้วควรไม่ใช้เร็วๆนี้หรอกนะ เพราะว่าผมก็เกือบจะยัดเศษแล้วเหมือนกัน นี่ เนี่ยเดี๋ยวตัวนี้ผมจะทำบูตตันนะ วันนี้ก็ได้ประมาณสิบห้าเศษละ เดี๋ยวก็เก็บไปจาก ผมจะได้มีตัวใช้เรียกไงตัว ตัวสำหรับเอ่อ เขาเรียกว่าไงนะ นี่ด้วย มันจะได้ทำซับดำได้ไม่งั้นคือมันจะได้รอบละแค่สามเศษนะถ้าสมมติไม่มีหกดาวแต่ถ้าเป็นหกดาวจะได้รอบละหกเศษผมก็เลยต้องเลือกที่จะทำหกดาวนะเพื่อที่จะ เอาเศษตรงนี้นะครับ อืม ไปดูสิ นี่ได้เพิ่มเท่าไหร่ แต่อัพบูทก็ยังไม่ได้อัพเลยอะ นี่น้องขอจะบายก่อน อือหือ โหลดเยอะอยู่เนี่ย ไม่ต้องสีดำล้วนนะ อ่านี่ไง อืม เดี๋ยวผมต้องเอาไอ้ไอ้เรลลี่อัพขึ้นบูทสองแล้วก็ไปอัพของด้วย อีกพอสมควร เอาจริงตู้นี้ก็ไม่ค่อยน่าเปิดหรอกนะครับถ้าใครที่ไม่ได้เอาจะเอาเรลลี่อ่ะ มองว่าก็ได้แพงอ่ะแพงไปหน่อยสองร้อยเพชรหน่อย ลีกแบทเทิลกับที่แต้ม แลกแต้มโอ้โห เนี่ยต้องอัพทั้งไอ้นี่ด้วย แต่ที่จริงผมก็อยากเติมนะ แต่ต้องรอคูณสองอะดิ เนี่ย แล้วไอ้เศษบูทหนึ่งมันหาจากไหนวะเนี่ย นอกจากไอ้ quest รายวันเนี่ย ผมไปดูดิ รางวัลสำเร็จคะแนน challenge ภารกิจประจำสัปดาห์ที่แรก พัดสามสิบ รางวัลคะแนนสำเร็จ challenge อ๋อ เผื่อซับดำผมได้จะร้อยสี่สิบได้เลยอะถ้าผมดันใน daily ได้นะ อ่าเดี๋ยวนะนึกก่อน อืมโหแรกโคตรไม่คุ้มเลยอะ ได้โคตรน้อยอะ น้อยจริงเรียงรอก โห อย่างนี้ก็สวย อันนี้ได้เยอะกว่าอีกอะได้ สิบห้า ยี่สิบห้า นี่ได้ยี่สิบห้าเกตเตอร์ อือหือ เออ ได้สัปดาห์ละประมาณ สี่สิบห้าสิบก็โอเคนะแต่สัปดาห์หน้าผมค่อยดันเลลี่ แต่ว่าบูธสองเนี่ยแหละ ผมน่าจะดันขึ้นบูธสองก่อนนะให้เร็วที่สุดแล้วผมจะได้ไปทำบูธสาม อืม นู่นร้อยอ่ะเอามาเป็นซับได้ถือว่าดีครับ ค่อยๆทำนะ อืม เดี๋ยวอันนี้ก็แลกพรุ่งนี้ก็จะได้ เมื่อแปดสิบแล้ว นี่ผมก็กำลังทำอยู่เหมือนกัน มันเป็นตัวฟรีอ่ะสองตัวเนี้ยไม่ต้องซีนะแลกทุกวันเดี๋ยวก็ครบนะ อันนี้เสียดายอ่ะ เป็น Defender แกนไลน์ไม่ใช่ Defender โลกใหม่ Defender โลกใหม่นี่โคตรดีอ่ะ อันนี้ก็จะได้แท็กเกอร์โลกใหม่ตามเซตที่ผม ที่ผมแบบว่าตั้งเป้าไว้ แล้วก็มีชอปเปอร์ที่เพิ่มขึ้นมาด้วยที่ผม จะทำ นะครับ ชอปเปอร์บูตันเพราะว่าอะไร เพราะว่าผมมันมี มันมีแท็กเอ่อ แท็กเกอร์โซออนโลกใหม่นะครับ เดี๋ยวผมก็เอาไว้ใช้ในอนาคตด้วย ก็จะทำบูธสามตันเหมือนกันตัวนี้ เดี๋ยวน่าจะนานอ่ะ น่าจะนานเผื่อเป็นปี แต่ว่ามันในระยะยาวไง ผมแบบว่า เน้นสีดำก่อน เป็นหลัก อย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ในแครอทก็เหมือนกัน อืม แต่ว่าผมได้ทำสีดำก่อน แครอทนี่น่าจะไม่แลกแล้วนะ น่าจะหยุดแลกไว้ก่อน น่าจะแลกสีดำไปก่อนเรื่อยๆ เพราะว่าตอนนี้ของแลกก็เริ่มจะไม่พอนะ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้ทุกคน ผมวางแผนทับไว้ละ อันนี้เจอดำก็วิ่งอยู่นะครับ นี่ เจอดำก็เหมือนกันจะทำบูทสามตันนะครับ ถึงเวลร้อยผมว่าไม่ยังไม่หยุดวิ่งนะ ผมก็จะวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนมันตันนะครับ สำหรับเจอดำนะครับ เท่ากับว่าผมจะประหยัดไปได้ ถ้าเป็นซับใช่ไหมสีอื่นๆผมจะประหยัดไปได้ขั้นต่ำก็สามตัว เฮ้ย ห้าดิถ้าทำเสร็จก็ห้า เพราะว่าไอตัวที่เหลือมันจะบูตตันหมด แล้วผมจะค่อยๆดันแล้วก็ให้ไอตัวห้าตัวเนี้ยบูตตันหมดนะครับ แล้วเท่ากับว่าสีอื่นอ่ะผมจะใช้ได้อีกแค่ ผมก็ใช้แค่ห้าตัว ผมก็ใช้ห้าตัวเนี้ยยืนพื้น เป็นซับทุกสี แล้วพอทำอย่างนั้นผมน่าจะได้ขั้นต่ำของทุกสีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า เดี๋ยวมารอดูดีกว่า นะครับ อย่างที่ผมเคยบอกว่า เอ่อ อันนี้อะไรครับเนี่ย ซับอะไร ซับรั่ว อ่า เนี่ย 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 กราฟแค่ตัวเดียวอ่ะ อันนี้ของยังไม่บูตตันนะ ถ้าบูตตันน่าจะร้อยได้สิบหกจุดสี่นะครับ มากกว่าสี เอ่อ ไม่ใช่ดิ มากกว่าไอ้ สองดาวบูตตันอีกนะครับ ต้องสามดาวบูตตันอ่ะ ถึงจะมากกว่านะ กับสีได้สีนั้นสีเดียวนะ แต่นี้ได้กับทุกสีนะคนเห็นปะ ผมเอาแค่ร้อยหกสิบอัพก็โอเคละทุกสี ว่าทรัพยากรไอดีใหม่ผมว่าถ้าลงกับสีดำมันจะคุ้มสุด ถ้าเอาทรัพยากรไอดีใหม่ๆไปลงกับสีอื่นก่อนนะผมมองว่า มันก็จะเล่นได้แค่สีนั้นสีเดียวไง แต่ถ้าสีดำมันก็จะเล่นได้ทุกสีเลย สมมติเอาห้าตัวอย่างเงี้ยก็จะได้ร้อยหกสิบละ แต่ว่าตัวสีดำมันหายากไง อย่างผมอย่างเงี้ย ได้หกสิบทุกสีละ ร้อยหกสิบทุกสีถ้าทำเสร็จนะ เราเหลือ อ่า ไอ้แชงก็จะทำตามเหมือนกัน เพราะว่ามันจะได้ทุกสีมัน แครอทก็เหมือนกัน อีกสามตัว ไอ้สามตัวนี้ก็ตัวเปลี่ยน ก็จะร้อยหกสิบแต่อีกนานมาก ผมบอกเลย ว่าแครอทผมอาจจะหยุดทำไปก่อน เดี๋ยวที่แรกของไม่พอ ดูแต้มดิ เหลือแสนสี่แล้วอ่ะ ผมต้องแลกสามดาวด้วยไง ผมว่าผมจะหยุดแลกสามดาวก่อน ผมจะแลก แค่ สี่ดาวละ สี่ดาวท่าพิเศษแต่เฮเมโป้นี่ผมก็หยุดแลกไว้ละ มันอีกนานนะดิ แลกพร้อมกันหลายๆตัวไม่ไหวนะ ตัวละสองพันห้า ถ้าแลกสามตัวก็เจ็ดพันห้าต่อวันน่ะ สิบวันก็เจ็ดหมื่นห้าแล้วนะครับ ผมเลยว่าจะแลกสองตัว ทำไปทีละสองน่าจะสบายกว่า แต่ก็จะช้ากว่า อืม เอาอย่างนั้นก็ได้ ไม่น่าเชื่อว่า ผมจะไม่เกลือ นี่ผมถือว่าไม่เกลือนะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าไปถึง การันตีเนี่ย โอ้โห สยองอะ เพราะว่า มันต้องไปลุ้นอีกว่าจะได้เลลี่หรือโอเด้งอะ ถ้าไปได้โอเด้งนี่คือเหลืองจัดเลยนะ ไม่คิดจะทำไปซับอยู่แล้วด้วยโอเด้งอะ ดีนะที่ได้เลลี่อะ ได้วิวร้อยพอดีเลย โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าลงไปแล้วสวัสดีครับ